สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พ่อใหญ่ส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ผมได้นำสมเด็จเกศไชโย มานำเสนอกับเพื่อนๆเพื่อเป็นความรู้แบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับ สมเด็จเกศไชโยเกศชั้นพิมพ์เอนิยม เป็นสมเด็จที่เจ้าประคุณท่านสร้างและก็ปลุกเสกด้วยมือของท่านเอง ที่วัดระฆัง แล้วก็ ลงเรือนำมาเก็บไว้ที่วัดเกศไชโยจังหวัดอ่างทองนะครับ ตาม ตำนานก็ได้บอกไว้ว่าเจ้าประคุณ ท่านระลึกถึงโยมตาโยมมารดาของท่าน ด้วยความกตัญญูกตเวทีของเจ้าประคุณท่าน ท่านก็ดำริ ที่จะสร้างสมเด็จเพื่อเป็นอนุสรณ์ แก่โยมตาและโยมมารดาของท่านนะครับ โยมตาของท่านชื่อว่าชัยโยมมารดาของท่านชื่อว่าเกต ท่านจึงสร้างวัดเกศไชโยขึ้นที่ จังหวัดอ่างทองนะครับ จึงได้ชื่อว่าวัดเกศไชโยวรมหาวิหารในปัจจุบันนี้ ท่านสร้างขึ้น แปดหมื่นสี่พัน องค์ ตาม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ของพระไตรปิฎกนะครับเพื่อนๆ เรา สงสัยกันนะครับว่า แล้วโยมบิดาของเจ้าประคุณสมเด็จท่านอยู่ไหนไปไหน อันนี้ผมฝากไว้เป็นข้อคิดเป็นปริศนาเอาไว้มีโอกาสข้างหน้า ผมจะได้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าโยมบิดาของเจ้าประคุณสมเด็จท่านเป็นใคร คือใคร นะครับ แต่ผมบอกเพื่อนๆไว้ก่อนว่าโยมบิดาของเจ้าประคุณนั้นเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการ บุญหนักศักย์ใหญ่ เป็นผู้ที่ผู้คนทั่วสยาม ในยุคนั้น ต่างรับรู้ว่า บิดาของเจ้าประคุณนั้นคือใคร นะครับ ผมฝากไว้เพียงแค่นี้ให้เราคิดมีโอกาสหน้าผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ส่วนโยมตาของท่านชื่อชัย มีลูกสาวคนเดียวชื่อเกตหลังจาก คลอด มารดาของท่านได้ไม่นาน โยมยายของท่านก็ได้สิ้นไปนะครับดังนั้นคุณตาชัยก็เลี้ยงดูโยมมารดาของท่าน จนเติบโตเติบใหญ่มา จนได้คลอด เจ้าประคุณสมเด็จ นะครับดังนั้น ด้วยความกตัญญูกตเวทีที่เจ้าประคุณท่านระลึกถึง โยมตา โยมมารดาที่ให้กำเนิด ด้วยความกตัญญูกตเวทีนี้ท่านจึงดำริ ที่จะสร้าง สมเด็จเกศไชโยขึ้นแล้วมาบรรจุไว้ที่ วัดเกศไชโย ซึ่งท่านได้สร้างวัดตามชื่อของโยมตาและก็โยมมารดานะครับจึงกลายมาเป็นวัดเกศไชโยวรมหาวิหารในปัจจุบันนี้นะครับอยู่ที่จังหวัดอ่างทอง ส่วนเนื้อมวลสารที่นำมาสร้างสมเด็จเกศไชโยนั้น ผมบอกเพื่อนๆเลยนะครับเป็นเนื้อเดียวกันกับสร้างสมเด็จวัดระฆังนะครับ มีผงวิเศษผงปัทมังผงอิทธิเจ ผงตรีนิสิงเห ผงมหาราชผงมหาคุณ แล้วก็มี กล้วยป่าดอกไม้แห้ง ดอกไม้รากไม้มงคลอีกด้วยนะครับผสมกับ เนื้อข้าวสุกเม็ดข้าวสุก ผสมผสานด้วยน้ำมันตังอิ้วเหมือนกับสมเด็จวัดระฆังทุกประการนะครับ แต่มวลสารสร้างวัดเกศไชโยนี้จะเยอะนะครับดังที่ผมได้บอกมาเมื่อกี้นี้นะครับ พุทธคุณครอบจักรวาลเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครมีสมเด็จเกศไชโยแท้อยู่ในมือนี้ ท่านเป็นคนที่โชคดีนะครับ ร่ำรวยมั่งมีสีสุขมากด้วยโภคทรัพย์มหาโชคมหาราบ แคล้วคลาดรอดปลอดภัย เจริญรุ่งเรืองนี่คือพุทธคุณของสมเด็จเกศไชโยนะครับ เจ้าประคุณท่านสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่ นะครับเป็นยุคกลาง ขณะนั้นเจ้าประคุณท่านมีสมณศักดิ์ทางคณะสงฆ์ชื่อพระเทพกวีนะครับท่านได้สมณศักดิ์เป็น สมเด็จพุทธาจารย์ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปด นะครับดังนั้นสมเด็จเกศไชโยนี้ท่านจึงสร้างก่อนที่ท่านจะได้สมณศักดิ์เป็น สมเด็จพระราชาคณะนะครับเพื่อนๆเรามาดู เรามาดู จุดที่ เซียนพระเขานิยมมองกันนะครับ แต่เราไม่ใช่เซียนพระเราเป็นชาวบ้านธรรมดาเราก็มีความรู้นะครับเพื่อนๆเราศึกษาเรามีองค์ความรู้ นะครับ เกศนะครับ จดที่ซุ้มนะครับเเหมือนซุ้มระฆังตรงนี้นะครับจดนะครับ แล้ว ตำหนิ ที่เซียนพระนิยมพูดถึงกันเมื่อเกศจดที่ซุ้มระฆังตรงนี้แล้วจะมีติ่ง ล้นออกมานะครับเพื่อนๆนอกซุ้มระฆังนะครับ จะมีติ่งล้นออกมานะครับ ให้เห็นตรงนี้นะครับ ทรงหูก็ทรงบายสีนะครับลำคอนี้จะ ยาวเป็นสันเลยนะครับเพื่อนๆหน้าอกนี้ก็จะเหมือนลากฟันนะครับ แขนท่าน นะครับฝาเราซ้ายองค์พระนะครับ จะคอดเล็กลง ทิ้งดิ่งลงมา ตรงข้อแขนนี้จะอวบ นะครับ อวบทั้งสองด้านเลยนะครับ ทิ้งดิ่งลงมาส่วนแขนด้านซ้ายเราฝาองค์พระนี้ตรงข้อแขนนะครับเพื่อนๆจะเล็กนะครับเล็กเรียวบาง แล้วก็จะ ใหญ่อวบนูนวางทับลงที่หน้าตักนะครับ ส่วนฐานฐานที่สามนะครับฐานที่สาม นับจากข้างบนลงมานะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆที่ผมชี้นะครับ เราสังเกตส่องดีๆนะครับ ปลาย ปลายด้านนี้จะจดที่ซุ้มระฆังตรงนี้นะครับจดเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ฐาน ล่างสุดนะครับ ปลายทั้งสองข้างจะจดที่ซุ้มระฆังนะครับเพื่อนๆสังเกตนะครับ ซ้ายขวาจดนะครับเนี่ย ฝาเราซ้ายองค์พระนี่ก็จดที่ซุ้มระฆัง ด้านนี้ก็จดนะครับ ล่างสุดเพื่อนๆดูเส้นบังคับพิมพ์เขานะครับจะมีเรือนรางนะครับ ต้องมีนะครับชัดไม่ชัด ต้องส่องส่องดีๆนะครับเราจะเห็นเส้นบังคับพิมพ์เรือนรางตกออกมานะครับ ตกมาจากเส้น ระฆังใหญ่นะครับ ล้นออกมาเลยนะครับ ต้องดูให้ดีนะครับ เนี่ยจุดที่ เซียนเขาดูกัน นะครับแต่เรา ชาวบ้านเราก็ดูเป็นนะครับส่วนมวลสารก็มีเม็ดแดงนะครับที่ผมชี้อยู่นี้เม็ดแดงนะครับอ่าเม็ดแดงแล้วก็เม็ดดำนะครับอ่าเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดดำที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือเม็ดข้าวสุกนะครับ เม็ดข้าวสุก นะครับแล้วก็ยางกล้วยกล้วยป่าด้วยนะครับดอกไม้แห้งเศษดอกไม้แห้งก็มีเนี่ยครับเป็นดอกไม้แห้งนะครับ ที่ขาวๆนี่คือเม็ดข้าวนะครับข้าวสุกนะครับเพื่อนๆส่วนด้านข้างนะครับด้านข้างนี้จะมนนะครับมนทื่อนะครับ ครูบาอาจารย์บอกอย่างนั้นเนื่องจากการขัดถูแต่ไม่เสมอไปนะครับเพื่อนๆเราอย่าไปเราอย่าไปเชื่อคำพูดเซียนให้มากให้เราดูศึกษาด้วยตัวเองนะครับ ด้านข้างนี้จะมนทื่อเลยนะครับมนทื่อสวยงามนะครับเหมือนผ่านการ ถู การขัดตั้งแต่แรกนะครับ บางครั้งด้านหน้ามนทื่อด้านหลังก็อาจจะไม่มนทื่อก็ได้บางองค์ด้านหลังมนทื่อ จากการขัดด้านหน้าเป็นเหลี่ยมก็มีนะครับเพื่อนๆส่วน เนื้อพระจะแห้งแกร่งนะครับ ขาวอมเหลืองเหมือนหินอ่อนเลยนะครับเพื่อนๆแตกลายงามเหมือนกันนะครับบางองค์บางองค์ก็เป็นสีก้านมะลิแห้งนะครับ อย่างองค์ผมถืออยู่นี้เป็นสีก้านมะลิแห้งนะครับเราจะเห็น มวลสาร กล้วยป่าดอกไม้แห้ง ผสมผสานกับ รากไม้ดอกไม้ พุทธคุณ เชื่อมกับน้ำมันตังอิ้วที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ เรามาดูด้าน หลังกันบ้างนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ เราจะเห็นนี้เม็ดเม็ดแดงนะครับมีเม็ดแดงเม็ดดำ เนี่ยคือเม็ดข้าวนะครับเพื่อนๆที่ผมชี้อยู่นี้นะครับ นี่คือเม็ดข้าวนะครับเนี่ย ให้เห็นเลยนะครับนี่เม็ดแดง การปาดก็ปาดจากหลังไปหน้านะครับเพื่อนๆปาดครั้งเดียวนะครับ องค์นี้ด้านหลังนี้ จะไม่จะไม่ผ่านการขัดถูนะครับ ขัดถูเฉพาะด้านหน้าเป็นมนนะครับ มนกลมทื่อเลยนะครับเนี่ย นี่คือ เม็ดข้าวนะครับ ดูขอบด้านบนบ้างนะครับ ขอบด้านบนก็ตัดจากด้านหลังไปด้านหน้าเพื่อนๆดูนะครับเนี่ย กล้วยป่าดอกไม้แห้งข้าวสุก ผงวิเศษผงปัตมังผงตรีนิสิงเหผงอิทธิเจนะครับเชื่อมเข้าด้วยกันด้วยน้ำมันตังอิ๋วเป็นตัวผสานนะครับ ดูขอบด้านล่างบ้างนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ มนทื่อเลยนะครับนี่ มีเม็ดเม็ดแดง เม็ดข้าวสุกให้เห็นนะครับเพื่อนๆส่วนวรรณะสีของท่านออกก้านมะลิแห้งนะครับ องค์นี้ สวยงามนะครับสมเด็จเกศไชโย เกศชั้นพิมพ์นิยม เอ นะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงครับมิติของพระแท้ เราเราไม่ต้องไปตามพระห้าง พระเซียนพระสมาคมพระชมรมเราตามความรู้ตามหลักฐานตามประวัติศาสตร์ที่อ้างอิงได้นะครับเพื่อนๆนี่คือสมเด็จเกศไชโย ของเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ วันนี้ผมได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆ เพียงแค่นี้เพื่อนๆดูแล้ว ได้ โปรด กด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่ส่องพระบ้าน ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ